ถ้าไม่อยากพลาด A-Level คณิตหนึ่งเกือบ ยี่สิบ คะแนน อย่าลืมทำสิ่งนี้ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่พี่จะเล่าในคลิปนี้มาจากประสบการณ์พี่จริงๆที่สอนและเข้าสอบพร้อมเด็กๆและใช้เทคนิคในคลิปนี้อัพคะแนนมาเกือบ ยี่สิบ คะแนนจริงๆเดี๋ยวไปฟังกัน ย้อนไปตอนปีหกสี่เนาะเป็นปีที่สสวทมาออกสอบเป็นครั้งแรกและพี่ก็มีโอกาสได้เข้าสอบพร้อมเด็กๆเพราะตอนนั้นเขายังให้สอบอยู่นะอ่าทีนี้คะแนนที่พี่ได้ได้ประมาณเจ็ดสิบสี่คะแนนแต่แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้มาถึงตุ้มเดียวพี่ได้เจ็ดสิบสี่คะแนนพี่พยายามมาถึงสี่ปีเต็มอะเริ่มจากห้าสิบคะแนนนะอัพอัพมาเรื่อยแต่ประเด็นคือตรงนี้ พอตอนปีหกห้าพี่ก็จะเข้าสอบอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป้าหมายของพี่เองอะอยากได้แปดสิบบวกบวกไงเพื่อที่อยากจะช่วยให้น้องที่เขาอยากได้แปดสิบบวกบวกเหมือนกันเนี่ยทำตามความฝันเขาได้ซึ่งพี่เองก็มาคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยแล้วแล้วมันจะทำยังไงวะให้คะแนนมันมันเพิ่มขึ้นมันอัพขึ้นกว่านี้ในเมื่อข้อสอบคณิตสามัญพี่เก็บไปหมดแล้วทุกพศแพทหนึ่งก็เก็บเกือบครบแล้วเอนทานก็ทำเกือบครบแล้วทีนี้พี่เลยมองว่าในเมื่อสสวทเขามาเป็นคนออกสิ่งที่พี่ทำคือพี่เก็บท้ายบทสสวท แต่ไม่ได้ทำทุกข้อเพราะตอนนั้นพี่ไม่มีเวลาจริงถ้าทุกถ้าทำหมดเลยทุกข้อเป็นพันๆข้อพี่ทำพี่เก่งข้อเด็ดๆไปสองร้อยข้อทำราวๆสองร้อยข้อและเข้าสอบก็ในปีหกห้าทำให้พี่เนี่ยคะแนนอัพมาเป็นเก้าสิบเอ็ดคะแนนก็คือเพิ่มราวๆยี่สิบคะแนน ซึ่งสิ่งที่พี่จะแนะนำให้พวกเราทำก็คือให้พวกเราเก็บข้อสอบเก่าก่อนไม่ว่าจะเป็นสามัญหกสี่หกห้าแพทหนึ่งหกสี่หกห้าคณิตหนึ่งปีหกหกแล้วตามด้วยท้ายบทสสวท ซึ่งถ้าตัวน้องเองอ่ะไม่ได้มีเวลาไปเก็บขนาดนั้นพี่แนะนำให้ไปติวฟรีที่ วาย ที สอบติดพิชิตคณิตศาสตร์ให้น้องเข้าไปที่ playlist แล้วก็มันจะมีเอ่อ playlist ที่ชื่อว่าเก่งแนวสสวทไอ้ไฟล์นั่นแหละเกือบเกือบสามสิบข้อพี่คัดมาจากท้ายบทสสวทน้องไปลุยตามนั้นได้เลย แต่สำหรับน้องที่ลงคอร์สคณิต A-Level หรือตะลุยโจทย์คณิต A-Level กับพี่พี่ได้เก่งสองร้อยข้อที่ทำให้พี่เพิ่มมาเกือบยี่สิบคะแนนอยู่ในทั้งสองคอร์สเรียบร้อยแล้วและมีเฉลยละเอียดครบทุกข้อซึ่งเฉลยละเอียดไม่ใช่เอ่ออ่าไม่ใช่ลายมือเขียนนะเป็นเฉลยละเอียดที่พี่อัดคลิปวิดีโอข้อต่อข้อข้อต่อข้อทั้งหมดสองร้อยข้ออยู่ในคอร์สเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดน้องคนไหนไม่สะดวกลงคอร์สก็ไปเรียนตามเอ่อ วาย ที สอบติดพิชิตคณิตศาสตร์ตามต้นคลิปที่พี่บอกไปได้เลยครับ